ครับสวัสดี เอส วี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผม จำได้ไหมครับรถบัสคันนี้นะครับเมื่อ ต้นต้นปีนะครับ นะฮะ ที่เรา มาดูนะครับตอนนั้นนะ ไม่ได้ราคากันนะครับผม นั่นของแท้มาแล้วครับ ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ต้องมีเสียงโทรศัพท์เข้าครับ มาแล้วฮะ มา เดี๋ยว นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้ครับนะฮะ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ราคากันนะครับมาวันนี้อ่าป๋าแก ก็ทำตอนนั้นมันมามันสตาร์ทไม่ติดนะครับตอนนั้นนะ มันแบตไม่มีไฟนะครับ ทีนี้ป๋าแกก็เลยซื้อแบตเตอรี่มาใส่แล้วก็เช็คระบบ ระบบไฟระบบอะไรทุกอย่างนะให้ขี่ได้นะครับ วันนี้เลยคุยราคากันแล้วก็ วันนี้ว่าจะมาเอาที่แรกนะครับแต่ มีงานต่อครับมีงานต่อที่ สมุทรปราการนะครับก็เลย จะ ซื้อไว้นะครับจ่ายเงินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวซื้อไว้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปสมุทรปราการต่อนะครับที่แรกว่าจะมาขับเอาเลยนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูรถคันนี้ครับบางที คนยังเพิ่งเข้ามาดูอาจจำไม่ได้ครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับรถคันนี้นะ ใครหาอยู่ครับรถ เครื่องท้ายครับรถพัดลมเครื่องท้ายนะครับ ตัวถังเชิดชัยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่เลย นี่ครับ มาเดี๋ยวมาดูครับถึงแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาเช็คระบบนะครับระบบเครื่องระบบไฟนะครับว่ามัน น่าขี่ได้ไหม ถ้าขี่ได้ก็เดี๋ยวคุยราคาครับ คุยราคาก็เดี๋ยว จ่ายตังค์ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาขับเอาที่หลังครับ เนี่ยฮะสมศรีวงแก้วครับ โอ้แกชาร์จไฟไว้ดูแม่ผมชาร์จไว้บ่นี่ ตาย ผมต้องเอาแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับกลับด้วยนะ นะฮะ จำได้ไหมครับคุ้นๆนะครับ อยู่อำเภอ ด่านเยอะๆนะครับ เนี่ย สิบสองเมตรครับ สวัสดีครับป๋า
เอา ไปบอกลูกเลย
หืม
ไปบอกลูกว่าที่ขาย
ครับ ทรงโอ
จะได้ชาร์จแบตด้วย
เอาแบต
บอกแบตไอ้นั่นแล้วมันจะมีลูกไม้ลูกเก่าลูก
อ๋อมีสองลูกเนาะ
สองลูก
ครับ
ไม่ได้เอาอย่างออกอย่างเดียวเลยนะ
บ่
เอาไปเลย ไม่ได้ออกอย่างเดียวแล้ว
<laughs> มีน้ำมันเครื่องมีอย่างบ่
โอ้ยพอต้องมากเลยตัวเฮ็ดหมาแล้วก็จอด
บ่เครื่องนะติ
เบิ่งเก็บได้เบิ่งเบิ่ง
นะฮะ คันนี้ไม่มีคัสซีนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียก คัสซีโลโมฮอค เป็นแหนบนะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชกันนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเบรกแห้งเบรกน้ำนะครับเดี๋ยวผมดูให้ นะฮะมันเป็นลักษณะคล้ายๆรถแอร์นะครับ เหมือนรถแอร์แต่ไม่ใช่แอร์นะครับมีทั้งอีซูมีทั้งฮีโน่ <laughs> เนี่ย สิบสองเมตรทรงโอ คันยาวๆเลยทรงเตี้ยครับ อันนี้นะ ทะเบียนขาดปีหกศูนย์นะครับคันนี้ขาดนานแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะ ขับเคลื่อนได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวเราลอง อ่าขยับขยันดูครับวันนี้นะฮะ ว่ามันจะขี่ได้ไหม ถ้าขี่ไม่ได้ก็จะอ่า อ่าอะไรล่ะดูอีกทีหนึ่งครับ นี่ฮะ สองโอ้เครื่องท้ายยาวมากครับ หรือพื้นที่มันแคบวะเนี่ย เบรกน้ำเนาะ
เบรกทิฟฟี่ เบรกทิฟฟี่
ไม่ เบรกแห้งหรือเบรกน้ำเนี่ยเบรกน้ำเบรกน้ำเบรกน้ำนะครับ
เบรกน้ำเบรกน้ำเบรกน้ำทิฟฟี่ บริษัทอย่างจักยางเลยนะเนี่ย
มันมีอย่าง
อันนี้อันนี้ซับเบรกได้เด้อ ตัวนี้ซับเบรกมัน
ใช่
นี่ เวลานั้นเวลาเขาที่เปิดน่ะ เขามาเปิดตัวเนี้ย
โอ้
ตัวนี้เบรกมันจะเออเบรก
อ๋อซับเบส ซับเบสเครื่องเสียง
มันเสียงแล้วไอ้ตัวมูนันสามสี่ตัวใส่ได้เบิดเลย
ครับ
มันเสียแต่ไอ้ตัวที่ว่าตัวแปลงไฟนั่นน่ะ
อ๋อหม้อแปลงไฟยี่ สิบสองเอ้ยยี่สิบสี่เป็นยี่เป็นสองร้อยนะ
อ่าสิบสองอ่า นั่นแหละ
อ๋อ
น้องนั่นนั่นเบิดเลยนะ
ครับ
ไปบอกเจ้าของมันโคราชคนหักมาเนี่ย
บ้า อ๋อผมมีโทรศัพท์ติดต่อกันติ
มีอยู่หักว่า
อันนี้อันนี้หม้อไหม้บ่ครับเนี่ย
นี่หมอไม้
มันเอามันเป็นตัดติดบ่เนี่ย
อันนี้หมอไม้ อันนี้อันนี้หมอเก่าตัวมันใส่ได้อยู่ เอ๊ะตึ้งกันนี่แหละเดี๋ยวไล่ล้มอีกหน่อยครับแยกตัวแยกอย่างก็ดี
ตัวแยกมัน มันไหลย้อนบ่ครับ
เออ เนี่ยตัวนี้มันบ่ถึงเนี่ย แต่ตัวนี้ก็เสาแล้วเนี่ย น้ำน้ำมันเกียงบ่ต้องคุยกัน บ่มีเรื่องบ่มีอะไรแล้ว
ช่วงล่างอีสุ
กระจอดโน่น แกเหมือนกัน อ่า
เป็นเครื่อง
อย่างนู้นที่มันลงไปแก
พีอีนะฮะพี อี เธอ
หนาตัวน่ะ
ไม่ใช่เทอร์โบนะตอนนี้เป็นธรรมดา
แล้วก็ปล่อยเลย เจ้าของก็บ่มีเวลาบ่ได้ นั่น
เนี่ย
เนี่ยทำหนังก่อนแล้วเขาเรียกหรอ เองยังขึ้นมาทุกอย่างไฟเฟยมีเบิด ของที่กันแฮนนอก บ่ต้องย่าน
รถนอกดิเนี่ย
รถ รถไอ้เครื่องมันเนี่ย
โอ้
วางไหม ซื้อมาแสนแปดเฉพาะเครื่องมันตอนนั้น
ลงเล่มไปครับเนี่ย
หลงเด็มยังเรียบร้อยไปแล้ว
อ๋อครับ
เป็นเรียบร้อยไปเลย ไม่มีปัญหา
ปั๊มใหญ่ ปั๊มลมปั๊มลมใหญ่
ทำไง
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องครับ วันนี้ยังไม่ได้ขับกลับนะครับ
อ๋อมาตุ้มอ๋อ
เดี๋ยวมาลองเครื่องระบองระบบ ไฟนะฮะเข้าเกียร์โยกหน้าโยกหลัง วันนั้นมัน ใครจำคลิปนั้นได้ครับ คันเร่งก็ขาดนะครับ นะฮะ ลองเครื่องครับ เน้นเครื่องครับคันนี้นะฮะตู้นี่ผมรับงานนะครับใครจะไปทำร้านกาแฟนะครับเพราะว่ายกเครื่องออกง่ายๆเลยเครื่องท้ายแบบนี้นะครับ ออกง่ายครับ เครื่องท้าย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปชมภายในครับ โอ้ยาว ยาวมากครับ มันดูแคบพื้นที่มันแคบๆมันจะดูยากๆหน่อย อ่ะปอกแปกทำงานแล้ว น้ำมันไหลย้อน
โอ้สาม สามสามสามใจเลย เรียกยังไงนะเรียกยังไงไม่หมดเลยเนี่ย เรื่องสายลงสายลงยังไม่หมดเนี่ย
นะ
เนี่ย ผมเนี่ยแบบเรียกไม่หมดเลยอ่ะ
เสื้อหนา เครื่องแห้งดีมากเลยครับ มีเสื้อหนังกองคู่ด้วย เดี๋ยวปั๊มลมก่อน เดี๋ยวมาดูภายในครับ
อันนี้อันนี้เปิดน้ำมันได้เนี่ย
ถังน้ำมัน
น้ำมันนี่
อ๋อ น้ำมัน
ไอ้ตอนเวลานั้นนะเปิดอยู่เลย เจ๊ยังขึ้นทุกอย่าง
โอ้ถังน้ำมันสองร้อย สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรนะสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรถังแปรยาว ผลิต สิบสี่
นั่นละไว้เอาหมอแปลงไว้นั่นแหละแล้วน่ะ
สี่สิบเอ็ด ไหน
เราคนขับมันถอด มันว่ามันเสียมันเลยถอด
อ๋อ
ทีวงทีวีเนี่ยมึงนี่ใส่ระเบิดนะใส่ระเบิดเลย
ครับ
ใส่ระเบิดผ้าพื้นบอออกดอกไม้แล้ว
ครับ
มันว่ายกของเขาดีก็ให้เพื่อนไปดี
เปิด
พัดลมใส่ได้นะ
เปิดทุกอันดูพี่
พัดลมใส่ได้เปิดทุกตัว
โอ้คอนโซลมานี้ไม่ค่อยเห็นมาไหน
ไปนี่ก็อันนี้ไฟ
คอนโซลมานี้
ไฟตา
เปิดทุกอันเลยครับ
เปิดไฟสูงไฟต่ำ
มี
ถ้าเปิดทุกอันก็เปิดนี่นี่อันนี้นี่เปิดเปิดเลยเนี่ย
มีติดงาน
ไฟติดเบิด
พัดลมตัวนี้ปกติ
พัดลมตัวนี้ไหนมีปัญหา
โอ้ฝืดแล้วนี่ครับ ฝืดแล้ว
อย่างน้อยมันจะกี่บาทของ
ครับ บ่อสามสองโอ้พื้นต่างระดับครับ พื้นต่างระดับตัวนี้
อันนี้ชอบเบรกไปได้เลย
โอ้โห
จอดเวลาจอดก็ต้องมีนั่งจอด ชอบเบรกได้เลย
มันจะมืดหน่อยครับ เพราะว่ามีผ้าม่าน ผ้าม่านก็ยังสะอาดอยู่ รถจอดในร่มครับ รถจอดนานอยู่นะ รถจะจอดในร่ม ประตูนี้ก็น่ากลัวหน่อยครับ สร้างขึ้นเองนะฮะ ตัวนี้ หนาๆเลย เหล็ก เนี่ยก็ลมตีงอยู่ ตีงกี่ตัวนี่ไม่ไม่ ไม่หมุนตัวหนึ่งครับ ไม่ทำงานตัวหนึ่งครับ เบาะสามสองครับ โอ้ กว้างมากเลยครับ เบาะสามสองในตู้มันจะกว้างครับ นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวสตาร์ทสักพักครับ เดี๋ยวรอมาดูนะฮะว่า ระบบ ลมระบบเบรกมันเป็นยังไงนะฮะ ลมมันขึ้นไหมนะ เนี่ยไฟออกนะครับนะฮะ ไฟออก คล้ายๆรถแอร์ครับ แต่ไม่ใช่รถแอร์ รถพัดลม นะฮะ ไฟออกครับ รู้ไฟเลี้ยวเป็นยังไง ทำงานครับ อ่ะข้างหน้าทำงานอยู่ครับ ข้างบนทำงานครับระบบไฟใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องครับเดี๋ยวนี้นะฮะดูเครื่องแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คหมายเลขคัสซี ว่ามันตรงไหมครับ
น้ำมันไม่พอ น้ำมันเครื่องมันไม่ ร้องได้เลยขับร้องได้ แค่ขาตีในจิ๊บจ้อย ขับหมาจะบินไปไหมนะ
เครื่องสวยมากครับ เดี๋ยวถอยหลังแล้ว เดี๋ยวโยกก่อน มื้อนี้สิบได้เอากลับเด้
ไปไหน
ผมจะไปอ่า สมุทรปราการต่อเดี๋ยวผมจ่ายเงินไว้เบิร์ดแล้วก็เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมนัดอีกทีนึงแต่สิเอาหมอแบตไปสองลูกเพราะว่าทีแรกว่าสิมาครับคันนี้ละแต่ อันนั้นเดี๋ยวโยกเบิ้งนะครับว่ามันมีมันเบรกระบบเบรกระบบอย่างไรปะเดี๋ยวเปิดประตูก็เลยครับ
เอา มาไปรถไปก็ได้
ครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เอามาเมื่อเช้านี่หมอแบต จะไปครับเอารถอยู่สมุทรปราการครับก่อน แล้ววันอังคารนี่น่าจะไป อ่าไปเอารถอยู่
บอกอยู่โคราชกันโอ้บอกเขาแล้วกันที่เขาเอาอะ
ครับ เอาไปไปโคราชบ่
โคราชเนี่ยเอาไปอยู่โมลูกอยู่โคราช
ฮะ
อยู่โคราช พอไปเป็นโมลูกอยู่โคราช
โอ้ไปอยู่ไปโม
อยู่โมลูก
เอาแล้วเล่มเลยครับเล่มเลย
เรื่องเขาอยู่นี่แหละนะอยู่นี่เลย
ก็เออเอาเล่มเอาเล่มมาเช็คหมายเลขนะครับ อันนี้มาลองระบบครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวจะขับกลับเลยครับเดี๋ยวให้แกถอยรถมาดูก่อนครับว่า มันจะสวยขนาดไหนครับ มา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  เนี่ยพื้นที่แคบหน่อยครับตอนถอย เครื่องท้ายจะเงียบนะครับเวลาขับ นี่โอ้โห โอ้ไฟพามากออกอยู่ครับ เนี่ย เวลาปล่อยคลัตช์มันกระตุกกระตุกกระตุก <laughs> โอ้โหโหลดคอยเด้อโหลดคอยเด้อ นี่ออกมาดูโสมแล้วครับ โอ้โห นี่ฮะ มันทำไมกระตุกกระตุกคลัตช์มันต่ำวะ เอาคาดข้างเลยป่ะเกียร์ข้างป่ะ คาดน่าจะมีปัญหา โอ้เด็กน้อยบักลายเลย คาดมันน่าจะมีปัญหาออกเด้อเด็กน้อยเด้อ คาดมันต่ำหมดหรอ
อ่ามันต่ำไปเนี่ย
มันเป็นยังไงมันคาดมันน้ำมันคาดบ่มีบ่ครับหรือยังไง
ก็นี่นะมันพาที่พาที่เบรก
บ่
มันบ่ได้มันจอดตั้งแต่หมาพุ่นน่ะ
บ่
ไม่ได้แล้วน่ะ เอียงเอียงไปแล้วครับพวก
โอ้ลมมันเบิดบ่
รถหัวเขาบ่ลง ลงหน่อย
เอาเก็บเลยครับ โอ้โหลดข่อยเด้อ เสียวด้วยวะ หัวหน้าสอนไปใส่วะ โอ้ เอา ไปครับผมน่าจะไม่มีปัญหาคันนี้นะครับใครหาอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ทดสอบทดสอบเทสนะครับโอ้โหกว้างมากครับรถ เนี่ยเงียบๆครับเครื่องหน้าไอ้เครื่องท้าย อ่า เป็นแหนบนะครับตัวนี้นะไม่ใช่มีถุงหลอกถุงลมนะครับรถรุ่นนี้ นะ เอาขึ้นหม้อก็น่าไปเลย โอ้แรงใช้ได้ครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวมามารับเดี๋ยวมาเอาอีกทีหนึ่งครับ นะฮะ โอ้แห้งกิ๊กเลยครับ เครื่องไม่มีอายไม่มีอะไรเลย แต่น้ำหน้านะไม่มีดันหรอกครับเพราะว่ามันดูคราบจากคราบแล้วไม่มีคราบมันไหลออกมาเท่าไหร่นะครับ มา เดี๋ยวเช็คหมายเลขเครื่องครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับคันนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ